สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเจอกับออมภัสสรพัทรสรวุฒิอีกแล้วนะคะ กับรายการเรียนรู้สู้โรคค่ะ ก็แน่นอนนะคะ รายการเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของโรคภัยต่างๆนะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เตรียมพร้อมแล้วก็ต่อสู้กับมันได้อย่างถูกวิธีนะคะ เดี๋ยวก่อนออมขอถอดแว่นแป๊บนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่า ออมจะมาใส่แว่นจัดรายการได้ยังไงหรือว่าจะมายืนเก๊กสวยนะคะมาทำท่าเป็นนางแบบไม่ใช่นะคะ พอดีว่าออมเนี่ยมีอาการแบบแสบตานิดนึงคุณผู้ชมเหมือนแบบเวลาโดนแสงอย่างนี้แล้วมันแบบไม่รู้แพ้แสง หรือว่าแพ้สปอตไลท์หรือว่าจะเป็นต้อหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะฉะนั้นไหนๆวันนี้เรามาที่โรงพยาบาลรามาแล้วนะคะ ต้องไปถามคุณหมอกันหน่อยดีกว่าว่าออมเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นต้อเนื้อ หรือว่าต้อลมได้หรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ คุณหมอคะวันนี้ออมขอมาปรึกษาเลยนะคะ คุณหมอเพราะว่า
ครับ
แสบตาค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ คุณหมอคะ
จริงหรือเปล่าครับแสบมานานหรือยังเอ่ย
ใช่ค่ะ สักพักแล้วรู้สึก
สักพักแล้วนะครับทั้งสองข้างเลยไหม
หนูก็รู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ
หนูเป็นต้อหรือเปล่าคะคุณหมอ
โอเค จริงๆดูตาคุณออมแล้วจริงๆแล้วยังไม่เห็นอะไรผิดปกติเลยนะครับยังดูดีครับยังดูดีที่แสบนี่อาจจะเกิดจากการที่ใช้สายตาเยอะไป
อ๋อยังเหรอคะ อ๋อ
ได้นะครับแต่จะเกิดจากกลุ่มพวกตาแห้งก็ได้แต่ยังถามว่ามีต้อไหมยังไม่เห็นตอนนี้นะครับ
แสงสปอตไลท์อะไรอย่างนี้เกี่ยวไหมคะ
ใช่เกี่ยวด้วยครับเกี่ยวด้วยมีผล
อ๋อโอ้ดีใจมากเลยไม่ได้เป็นนะคุณหมออ่ะเดี๋ยวแนะนำให้คุณคุณผู้ชมได้รู้จักกันก่อนนี่คือคุณหมอพฤกษ์นะคะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะคุณหมอพฤกษ์ที่จะมาพูดคุยกับเราเรื่องของต้อในวันนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยออมก็ค่อนข้างกังวลคุณหมอคะถ้าเกิดสมมติว่าออมไม่ได้เป็นต้อแล้วมีอาการแบบแสบตาน้ำตาไหลเพราะว่าเพื่อนหลายคนก็เป็นมันจะมีสาเหตุอื่นได้อีกไหมคะ
ครับ ครับผม ครับผม จริงๆแล้วนอกจากต้อจริงๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องต้อเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีอาการเหล่านี้ได้นะครับ
อืม
แต่ส่วนอื่นในคนที่วัยทำงานก็มักจะเกิดจากเรื่องที่ การใช้สายตาเยอะแล้วก็มีการที่เรากระพริบตาน้อยลงก็ทำให้เกิดตาแห้งเกิดขึ้น
ค่ะ อยู่ดีๆคนเราจะกระพริบตาน้อยลงด้วยเหรอคะเพราะอะไรอะ
ใช่ครับเพราะเราต้องเพ่งมากครับผม
อ๋อหน้าจอคอม
ถูกต้องครับผมเป็นต้น
อืม อ
ครับผม
ืมก็มีส่วนให้เป็นได้
มีส่วนครับ
แล้วมันจะพัฒนาไปสู่โรคอะไรอื่นๆได้อีกไหมคะถ้าอย่างนั้น
ก็จะมีการไปสู่โรคเรื่องของเกี่ยวกับกระจกตาอักเสบได้หรือว่าทำให้เรื่องของมีการตามัวเป็นพักๆได้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้ระหว่างที่ใช้คอมพิวเตอร์ก็ควรจะต้องปรึกษาจักษุแพทย์ร่วมด้วยนะครับผม
อื มอ่ะระวังให้ดีเพราะคนรุ่นใหม่มักจะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
งั้นกลับมาที่เรื่องต้อดีกว่าคุณหมอคะเพราะวันนี้สนใจมากตอนแรกกลัวว่าเป็นต้อเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรคะคุณหมอต้อ
ดีครับ จริงๆต้อเนี่ยมีลักษณะหลายอย่างต้องบอกว่าอย่างนั้นที่เราเรียกกันว่าต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกและต้อหิน
โอ้โหเยอะ
จริงๆมีหลายต้อนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว ที่วันที่เราจะทำให้เกิดอาการแสบตาเคืองตาได้หลักๆก็จะเป็นต้อลมกับต้อเนื้อ
ค่ะ ต้อลมกับต้อเนื้ออ่ะงั้นเดี๋ยวเราพูดถึงความแตกต่างของมันหน่อยดีกว่า
ใช่ครับ
จะได้เห็นภาพชัดขึ้นเนาะ
ได้ครับ สำหรับเรื่องของต้อลมกับต้อเนื้อนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยแตกต่างกันตรงที่ลักษณะ
ค่ะ
ของมัน
ค่ะ
ของตัวมันนะครับตัวต้อลมเนี่ยเกิดจากลักษณะที่ว่าจะมีการเป็นตุ่มนูนบริเวณเยื่อบุตาขาว
งั้นแอบถามคุณหมอนิดนึงคำว่าต้อนี่คือหมายถึงเหมือนเป็นอารมณ์อ่ะถ้าเกิดเรียกง่ายๆภาษาง่ายๆเนื้องอกปะคะเหมือนอะไรที่มันบวกเป็นเนื้อนูน
ได้ครับ คำว่าต้อเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นคำเรียกภาษาไทยที่ใช้กับการผิดปกติของตามากกว่านะครับแต่
อ๋อแต่ไม่ได้เกี่ยวว่าเป็น
ใช่ครับ
เนื้อหรืออะไร
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้อลมต้อเนื้อก็จะเป็นชื่อเหมือนกับเรียกตามลักษณะของตัวโรคมัน
อืม
นะครับก็ต้อลมเกิดจากการที่โดนแดดโดนลมบ่อยๆ
ค่ะ อ่า
ต้อเนื้อก็เห็นเป็นเนื้อเยื่อยื่นเข้าไปในกระจกตา
โอ
อะไรตามนั้นต้อกระจกก็เกิดจากการที่เลนส์ตาเรามันขุ่น
้ ค่ะ
อะไรอย่างนั้น
อ๋อไอไหนไหนไหนก็ไหนไหนแล้วแล้วต้อหินแล้วคะคุณหมอ
ครับผม ต้อหินเนี่ยสมัยก่อนเราเชื่อว่าตัวต้อหินเนี่ยทำให้เอ่อเจอในผู้ป่วยที่มีเรื่องของความดันตาสูงแล้วทำให้ตามันแข็งขึ้นเราก็เลยเปรียบเทียบกับมันว่ามันเป็นต้อหิน
ก็คือเหมือนอารมณ์ว่าเวลาสมมติว่าความดันเราสูงเลือดมันก็จะสูบฉีดแล้วมันก็จะมา
ทำให้ความดันตามันขึ้น
คั่งตรงตาเราแบบนี้
ในตาเราแล้วก็ทำให้ตาเรารู้สึกแข็งขึ้นแต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้ความรู้เราเพิ่มขึ้นฮะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเราเราก็จะเข้าใจเรื่องของพยาธิสภาพมันมากขึ้น
ค่ะ
เราก็จะเข้าใจมาแล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นโดยตรงสักเท่าไหร่
แต่จะมีเหตุผลปัจจัยอื่นแทรกมาอีก
ใช่ครับ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะโฟกัสที่สองเรื่องก็คือต้อลมกับต้อเนื้อ
ครับ
อันนี้เราจะได้ยินกันบ่อยๆ เดี๋ยวให้คุณหมอพูดถึงเรื่องของโอกาสการเกิดดีกว่าว่าอยู่ดีๆถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้ไปเนี่ยใช้ชีวิตปกติ มันมีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเป็นไหมคะ
ครับ คนเราใช้ชีวิตปกติไม่เหมือนกันอันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ
อืม ค่ะ
ต้อเนื้อจากต้อลมสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเท่าที่ศึกษากันมาเนี่ยปัจจัยสำคัญของมันก็คือแสงอุลตราไวโอเลต
แดด
ในรอบตัวถูกต้องครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตปกติของเราเป็นคนทำไร่ทำนา
ค่ะ
คนทำการงานกลางแดด
ค่ะ
โอกาสเกิดต้อเนื้อต้อลมมักจะสูงกว่าย่อมสูงกว่า
ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็จะหมายรวมถึงกิจกรรมกลางแจ้งทุกอย่าง
ถูกต้องเตะกอล์ฟเล่นกีฬาต่างๆก็มีโอกาสเกิดขึ้น
อ่า ค่ะ
นอกจากเป็นสาเหตุแล้วยังเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของตัวต้อเนื้อต้อลมได้บ่อยๆด้วยครับ
โอ้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอย่างนี้นั่นเดี๋ยวกันนะคะพอคุณหมอพูดแบบนี้ออมก็เลยนึกถึงว่าถ้าเกิดสมมติคนที่ทำงานกลางแดดหรืออยู่แดดบ่อยๆนั่นหมายความว่าความเข้าใจที่ออมเคยคิดว่าต้องเป็นคนแก่เท่านั้นที่จะเป็นต้อก็ไม่ใช่สิคะ
ครับ ครับ ครับไม่จำเป็นเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเราโดนแดดบ่อยๆโดนแดดทุกวัน
อ่า
ต้อเนื้อต้อลมเนี่ยสามารถตรวจพบได้ตั้งแต่อายุผู้ป่วยอายุยี่สิบกว่าๆก็เจอได้แล้วครับ
แต่ต่ำกว่านั้นนี่คือโอกาสน้อย
ใช่เพราะพวกพวกนี้เนี่ยมันต้องอาศัยความเสื่อม
อืม อ
เพราะฉะนั้นความเสื่อืมก็ต้องอาศัยระยะเวลาครับผม
ม ค่ะ
ครับ
มีคนมาตรวจโรคต้อเนื้อต้อลมอะไรเหล่านี้กับคุณหมอนี่เยอะไหมคะ
เยอะครับ
ส่วนใหญ่อยู่วัยไหนอะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นวัยสูงอายุ
อื
นะครับตั้งแต่สี่สิบขึ้นไปครับมักจะมีต้อลมแล้ว
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีต้อเนื้อร่วมด้วย
อุ
เอ่อหมายถึงว่า ทั้งทั้งต้อเนื้อและต้อลม
ค่ะ
ปะปนกัน
ค่ะ
นะครับ
อ่าแล้วคนที่อายุน้อยที่สุดล่ะคุณหมออุ๊ยเริ่มกลัว <laughs> คนที่อายุน้อยที่สุดที่คุณหมอเคยเจอคะ
เท่าที่ผมเคยเจออายุน้อยสุดอยู่ประมาณสักยี่สิบต้นๆครับผม
โอ
ต่ำกว่ายี่สิบเท่าที่ผมยังไม่เคยอย่างที่ผมเจอยังไม่เคย
้ นักศึกษาอย่างนี้นักศึกษานักศึกษาวัยทำงานตอนต้น
ใช่ครับ ใช่แต่ว่า ก็จะไม่เจอในไอ้กลุ่มอาชีพนี้เช่นกันนะฮะจะเจอน้อยเหมือนกันที่ในนักศึกษาไปทำงานเพราะเขาไม่ได้ค่อยได้ตากแดด
อืม อืม
ใช่แต่จะเจอในกลุ่มคนที่ เอ่อเหมือนกับอยู่ต่างจังหวัดอยู่ใกล้ทะเลที่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
expose ต่อแสงแดดเยอะๆ ครับ
อืมนะอ่ะใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
นะครับ ขับมอเตอร์ไซค์
เพราะ
ใช่ครับเป็น
เพราะว่าลมพัดบ่อย
แล้วก็จะต้องโดนแดดเป็นประจำ
ๆอ่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใส่หมวกกันน็อก
ต้องใส่แว่นตาดำใช่ครับ
กันได้ไหมคะ ต้องแว่นตาดำเลย
แล้วก็หมวกกันน็อกใช่ครับต้องหลายชั้นหน่อยนะฮะ
อ่า ค่ะ อ่ะแล้วพูดถึงความรุนแรงของโรคสักนิดนึงอ่ะคุณหมอต้อลมกับต้อเนื้อจริงๆแล้วอันไหนมันรุนแรงกว่ากัน
จริงๆต้องบอกสาเหตุของมันก่อนนะฮะเมื่อกี้ได้กล่าวไปนิดหนึ่งแล้วว่าจริงๆต้อเนื้อของต้อลมเนี่ยมันเกิดจากแสงอุลตราไวโอเลตแล้วมันทำเกิดให้เกิดความเสื่อมของเยื่อบุตา
อ่า ค่ะ ค่ะ
และทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นในเยื่อบุตา
อืม
เริ่มต้นด้วยการเป็นต้อลมก่อน
ค่ะ
นะครับพอเริ่มต้นด้วยการเป็นต้อลมก็คือจะเป็นลักษณะตุ่มเนื้อขึ้นมา
อืม
ขาวๆใสๆอยู่บริเวณหัวตา
ค่ะ
มีอาการอักเสบแดงได้เป็นพักๆเมื่อไหร่มีการอักเสบแดงบ่อยๆแล้วตากแดดเป็นประจำจากต้อเนื้อไอ้จากต้อลม
อืม อืม ค่ะ
ก็จะสามารถจะพัฒนาขึ้นเป็นต้อเนื้อ
ฮะอัปเกรดเหรอคะ
ใช่ครับมีการอัปเกรด
หนูนึกว่ามันแยกกัน
ไม่แยกครับผมนะครับ
อ๋อมันเป็นอาการต่อเนื่องเป็น step
เป็น step ขึ้นไปได้ครับผม
อืม
แล้วก็จะล้ำเข้าไปในตาดำ
ค่ะ
ลักษณะเมื่อไหร่ที่มันล้ำเข้าไปในตาดำแล้วก็จะเริ่มกลายเป็นต้อเนื้อเกิดขึ้นอันนี้คืออธิบายคร่าวๆนะครับผมนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราจะสังเกตเองล่ะคะเกิดเราเอ้ยไม่แน่ใจเอ้ยเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าไหมคะว่ามีอะไรผิดปกติที่ตา
สามารถส่องกระจกเห็นได้ครับเพราะคนไข้ส่วนใหญ่ที่จะมาหาหมอมักจะมาด้วยอาการที่ว่า
ค่ะ
เห็นลักษณะเป็นการเคืองตาตาแดงน้ำตาไหลแล้วก็มีจุดขาวๆอยู่บนขอบตาดำ
อืม จุดขาวในตาดำ
ใช่ครับผมเอ่อขอบตาดำเป็นจุดขาวๆที่ขอบตาหรืออีกอันหนึ่งที่มาก็คือเป็นเนื้อเยื่อวิ่งเข้ามาในตาดำเลยซึ่งก็เป็นต้อเนื้อไปแล้ว
เป็นจุดเล็กๆอย่างเงี้ย อ่า ค่ะ เนื้อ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 เยื่อ
เป็นเนื้อเยื่อ ใช่ครับ
คือเห็นเป็นแผ่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นแผ่นขึ้นมาเลยครับ
อ๋อแล้วสีเราของมันล่ะคะจะเป็น
สีอาจจะออกเป็นแดงๆ
อ
ครับผมืจะเป็นลักษณะแดงๆชมพูแดงๆ
ม ค่ะ
ครับผม
นั่นหมายความว่าคุณได้อัปเกรดและอันตรายขึ้นมาแล้ว
แดงใช่แล้วนั่นเป็นต้อเนื้อแล้วครับ
ค่ะอ่ะ อย่าลืมใครที่ส่องกระจกถูกอยู่บ้านทุกวัน รีบสังเกตตาของเราเดี๋ยวนี้มีจุดหรือเปล่า คนส่วนใหญ่รวมถึงออมด้วยมักจะเข้าใจผิดนะคะว่าโรคต้อเนื้อต้อลมจะเกิดขึ้นกับเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัยรุ่นหนุ่มสาวทั้งหลายก็สามารถเกิดโรคนี้ได้เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าคุณไม่ดูแลรักษาสุขภาพดวงตาให้ดีค่ะ ช่วงหน้าเรามาติดตามรายการเรียนรู้สู้โรคกันต่อนะคะ